ทุกคนครับวันนี้ช่อง Our Endoo Family Channel เรามาอยู่ที่หาดแหลมแม่พิมพ์
มาเดิมนะให้ถือให้เดินนะ ถือหน่อย
จังหวัดอะไร จังหวัดระยอง
จังหวัดอำเภอ
มาครับ เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านไป
ผีเสื้อสมุทรผีเสื้อสมุทรกัน
เดินดูทะเลฮะ อะอะไรนะ
ผีเสื้อสมุทร
ไปดูสิผีเสื้อสมุทร
พี่แดงกับพี่แดงพี่แดงสวยมากผมสลายเลย
โอ้ไปดู
สวยมากเหรอ
นี่นะฮะ
ใช่พี่แดง
มาถึงแล้ววันนี้ลมค่อนข้างแรงนะ ลมค่อนข้างแรงครับดูครับ เนี่ย อันนี้ผีเสื้อสมุทรนะฮะครึ่งตัวครับอยู่ด้านบนฮะ อันนี้คือ ว้าว ทำระโอเคเยี่ยมยอดเลยหน้าตาเหมือนกันเดะเลยนะทำท่าอย่างนี้เดี๋ยวเราไปดูรูปปั้นนี่หนึ่งสิ
มาตรงนี้
ฮะ โอเคลงได้เลยแต่ว่าเดี๋ยวป้าไปดูรูปปั้นนิดหนึ่ง เดี๋ยวให้ลูกสาวเขาเดิน ข้างล่างฮะไปดูชายหาด ชายหาดก็สะอาดสะอ้านนะฮะหาดแหลมแม่พิมพ์ ดีฮะจ้า
มันลงไม่ได้เป็นจุดชมวิว
เลอ โอเคอันนี้มีรูปปั้นด้วยนะฮะนี่รูปปั้น มีรูปปั้นตรงนี้ฮะเป็นสัญลักษณ์ว่าเราเดินทางมาถึงแหลมแม่พิมพ์แล้วนะฮะนี่ตั้งอยู่เขตอำเภอแกลง อยู่ห่างจากตัวเมืองระยองประมาณ48กิโลเมตรครับนี่โอเคครับ อันนี้คือ รูปปั้น อีก รูปปั้นหนึ่งฮะ ที่ มีป้ายว่ายินดีต้อนรับสู่แหลมแม่พิมพ์ครับนี่ มีปู นี่ฮะปู มีปลา มีเต่า มีกุ้ง มีหอย นี่ฮะมีปลานิโม่ด้วย
ปลาลิโม
ใช่ปลานิโม่วะปลานิโม่ตัวนี้มาอยู่ตรงนี้ได้ไงเนี่ยอยู่ได้ไงคะเนี่ย
ไปบางมูล
ลงมาเราจะลง ฝั่งไหนล่ะ โอเคไป โอ้ทะเลก็สะอาดสะอาดนะมาเนาะ สะอาดสะอาดนะ
ป้าคนอื่นผมสยายนี่หน้ากระโปรงสยาย
โอเค นี่เลย ทำไมเราไม่เปลี่ยนชุดแม่ดีๆล่ะลูก นี่ครับอันนี้ก็คือ
ไม่ใส่แบบสบาย
เดี๋ยวเราจะพาเดิน นี่ฮะ มาเร็วมาฮะ มาไวๆ โดดเลย ฮึบ นี่ฮะดู โอ้เขาก็มีการเล่นน้ำด้วยนะเนาะ มาฝั่งนี้ดีกว่า นี่ครับ
มานะเอาสิ
มาฝั่งนี้มาเร็วเร็วเร็วฝั่งนี้มาเดินมาฝั่งนี้ เนี่ย โอ้ดูเกาะด้านหน้านะฮะ มาเร็วมาฝั่งนี้ดีกว่า หัวหน้ามาฝั่งนี้มา
สุดยอด
นี่มาจับปูฝั่งนี้มาจับปูฝั่งนี้ นี่ฮะ มาเลยมาเลย นี่สะอาดซ่านอยู่นะครับเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงนี้ผมคิดว่า ใครที่มีโอกาสมีเวลาฮะ สามารถที่จะ มาเที่ยวหาดแหลมแม่พิมพ์ได้เหมือนกันนะฮะเพราะว่า ก็สะอาดซ่านฮะนี่ดูครับ ดูทะเลฮะ ดูน้ำทะเล ดูน้ำทะเลครับเนี่ยโอ้ใสนี่นะฮะ ใสมากเลยนะฮะเนี่ย เดี๋ยวเราจะเดินดูไปเรื่อยๆนะครับ เนี่ยดูครับสวยงามไหมฮะ ตอนนี้เรามาที่แหลมแม่พิมพ์เนี่ยอยู่ที่เราประมาณสัก บ่ายสองกว่าๆนะฮะเพราะนั้นนี่แดดค่อนข้างจ้า แต่ว่า ถึงแม้ว่าแดดจะจ้าแต่ว่าลม ของทะเลนะฮะมันพัดมา มันก็ เย็นสบายนะฮะ เนี่ย คือเราไม่ได้มาเล่นน้ำเพียงแต่ว่าขับรถผ่านมาแวะ เห็นว่าอยู่ไม่ไกลเท่าไหร่นะฮะเราเลยแวะเข้ามา ก็เลยถือโอกาส เก็บบรรยากาศ มาฝากทุกท่าน เนี่ยครับบรรยากาศก็จะเป็นแบบนี้เลย เนี่ย ซึ่ง ชายหาดเนี่ยก็สะอาดสะอ้านนะฮะ นี่ก็มีคน มาเล่นน้ำประปรายครับไม่มากเท่าไหร่ หรือว่าเราอาจจะมาช่วง บ่ายๆหรือเปล่านะ คนก็เลยไม่ค่อยมาเท่าไหร่ อีกอย่างหนึ่งก็คือว่า ช่วงนี้ไม่ใช่วันหยุดเสาร์อาทิตย์ครับ เป็น วันพุธที่เรามา ช่วงนี้ ลาพักผ่อนสัก ได้ 2-3 วันฮะก็เลยถือโอกาสได้ เดินทางมา เที่ยว ที่นี่ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะเป็นไปได้ว่าที่นี่ไม่ใช่วันหยุดนะฮะ เมื่อไม่ใช่วันหยุดเนี่ย นักท่องเที่ยวก็บางตา แต่ถ้าเกิดว่ามาช่วงเสาร์อาทิตย์ หรือมาในช่วง ประมาณเดือนเมษายนเนี่ยนะฮะก็อาจจะเป็นไปได้ครับว่า จะมีนักท่องเที่ยว มา เที่ยวมาเล่นน้ำเยอะมากขึ้น นี่ฮะดูครับชายหาดก็จะนู่น ไกลไปถึงนู่นเลยนะฮะ นู่นนะฮะไกลไปถึงนู่นเลย นู่นนะฮะ เดี๋ยวเราคงจะเดินไปเรื่อยๆนะฮะเก็บบรรยากาศไปฝากทุกคน ใครที่ทำงานหนักๆเหนื่อยๆ พอได้เห็นทะเลแล้วก็อาจจะ ชื่นจิตชื่นใจ นี่ครับ น้ำทะเลใส อย่างนี้เลยโอ้เย็นฮะเย็นตาเย็นใจ นี่อะไรครับเนี่ยดูเหมือน เอ๊ะคล้ายๆแมงกะพรุนหรือเปล่านะฮะไม่แน่ใจนะฮะใสๆนี่ครับ นู่นลูกสาว กับครอบครัวนะฮะนู่นอยู่นู่นเลยเดี๋ยวเราจะเดินเก็บบรรยากาศ เดี๋ยวหน้า เดี๋ยวหน้า ไปเดินไปฝั่งนู้นมาแล้ว มา นี่ฮะ มาแล้วครับนี่ วันนี้ เราอยู่ที่ระยอง เมื่อวานก่อนเนี่ยเราอยู่ที่ตราดจันทบุรี แต่ว่าตราดจริงๆแล้วเนี่ยช่วงนี้ ถ้าเกิดว่าไปเที่ยวเนี่ยก็มีเกาะหลายเกาะที่น่าสนใจครับ มีทะเลสวยมีชายหาดที่งดงาม แต่ว่าเมื่อวานก่อนเนี่ยเราไปที่ตราดเราไป เที่ยวชมพิพิธภัณฑ์สถานจังหวัดตราดครับไปดูประวัติศาสตร์ไปดูเรื่องราวต่างๆ ที่พิพิธภัณฑ์เดี๋ยวหน้ามาดูปู แล้ว เดี๋ยวหน้า นี่ฮะปูครับ ดูปู ตัวนี้มันยังไม่ตายนะ ตายยังฮะ ตายยังเอ่ย นี่ปูครับ น่าจะตายแล้ว <laughs> ดู นี่ครับ นอกเหนือจากนั้นเนี่ยเราก็ได้ไปเที่ยวชม กราบพระที่วัดบุพาราม ซึ่งถือว่าเป็นวัดแห่งแรกของ จังหวัดตราดนะครับ ก็มีประวัติ และก็ศาสนาวัตถุ ของวัดเนี่ยนะฮะน่าสนใจมากหลากหลาย เห็นปูไหมเห็นปูไหม
น้ำไอ้นี่มันขาวๆหมดนะ
ฮะ
ไอ้เมือกขาวๆเนี่ย
อาจจะเป็นแมงกะพรุนหรือเปล่า
ฮะ
เป็นแมงกะพรุนหรือเปล่า
แม่ก็พูดเลยปู
นะ
ก้มดูดีๆนะ
อะไร
ไอ้เมือกขาวๆเนี่ย
ทำไมเหรอ
มันมีตัวอยู่ข้างในนะ
คือ
มีตัวอยู่ข้างในซูมดูดีๆ
ป๊าป๊าเมื่อกี้เดียน่าเอาปูมาน่ะ แล้วนีน่าก็เอาไปปล่อยในน้ำ
อ๋อเหรอ เก่งจังเลย มานี่เราไปดูต้นมะพร้าวฝั่งโน้นมา
ยากยาก
เดี๋ยวก็มีเนี่ยมาเดินไปเรื่อยๆ
เมื่อกี้ว่าป๊าเจออะไร
เจอ ปูหรือเปล่า นี่ฮะ
จอดรถไกลมาก
ฝั่งนี้ก็จะเป็น ร้านอาหารนะ
ร้านอาหารทะเล
ร้านอาหารทะเลครับ แต่ว่า คนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะ
ฮะ
คนไม่ค่อยมากเท่าไหร่เนาะ
นั่นไงซีฟู้ดอะไร
นี่ครับ
ชมลม
ชมลมซีฟู้ด ร้านอาหาร ทะเลครับ เนี่ย แสดงว่าทางด้านหน้านู้นอ่ะ เหรอ
นูลน
โอ้อะไรหล่นอะไรหล่น
เอาปูหายไปเลย
ไหนไปดูสิ
ไปเอาให้หน่อย
มา ไหนล่ะปู
ป้าจะปู
ไหนล่ะ
บรรยากาศมันอยู่ในธรรมชาตินะ
อ๋อปูนี่โอเค
ปล่อยให้ไปธรรมชาติค่ะ ปล่อยใกล้ๆน้ำไป
ใช่ใช่ ไปเดินไป
เดี๋ยวนะ ทำความดีเขาบอก
เอาไปปล่อยน้ำ <laughs> เดี๋ยวมัน
มันเปียกแล้ว
จะขึ้นมาอีกแล้วเพราะว่าเป็นธรรมชาติเราเดินจากจุดตะกี้ครับมาฝั่งทาง ขวามือฮะ ฝั่งนี้เนี่ยก็จะมี ร่ม แล้วก็มีที่นั่งที่นอนให้เราเช่าครับ แล้วก็สามารถที่จะสั่งอาหารมารับประทานได้ที่สำคัญครับเนี่ยก็จะมีบานาน่าโบ๊ทด้วย ถ้าใครอยากจะนั่ง ใครอยากจะ นั่งบานาน่าโบ๊ทก็สามารถทำได้ครับ นี่ ซึ่ง นักท่องเที่ยวก็บางตานะฮะไม่ค่อยมีมากเท่าไหร่แต่ว่า ก็เห็นขับรถทยอยทยอยมาเรื่อยๆแต่ว่าก็ไม่มากนะครับอาจจะเป็นไปได้ว่านี่เป็นช่วงกลางวัน แต่ถ้าเป็นช่วงหัวค่ำอาจจะมีเยอะมากกว่านี้ก็เป็นไปได้ครับ โอ้ ดูครับดูคลื่น ของ ทะเลที่แหลมแม่พิมพ์เนี่ย ก็ค่อนข้างแรงเหมือนกันฮะเนี่ยฮะ ก็จะมีเด็กๆเนี่ยก็ถือห่วงยางไปเล่นน้ำด้วยครับ เนี่ย ส่วนลูกสาว นี่กับภรรยาให้เดินเล่นแถวนี้นะฮะ เพราะว่าตอนเย็นๆเดี๋ยวค่อยไปเล่นน้ำที่ โรงแรม เราพักที่โรงแรม เอสทิน รีสอร์ทครับระยอง ซึ่งก็จะเป็น โรงแรมกึ่งรีสอร์ทครับที่มี ชายหาด ส่วนตัวนะฮะ ซึ่งก็จะไม่แตกต่างจาก ชายหาด แหลมแม่พิมพ์เท่าไหร่ แต่อาจจะมีความแตกต่างเรื่องของการดูแลความสะอาดครับ ตรงนี้ก็จะมี ขวด มีกิ่งไม้อะไรมาบ้างลอยๆมาครับแต่ว่าโดยภาพรวมนี่ก็ถือว่าสะอาดสะอ้านนะเล่นได้
ไปหาหอย
นะครับ แต่ว่าก็มี เล็กๆน้อยๆครับนี่ที่มีขวดกระทิงแดง กระป๋องบางเล็กๆน้อยๆครับแต่ว่าก็ไม่มากเท่าไหร่ คือในภาพรวมเนี่ยเขาสะอาดสะอ้านฮะ ตรงนี้หลายๆคนนี่สามารถที่จะจอดรถ ตรงไหล่ทางแล้วก็สามารถ เข้ามาเล่นน้ำเล่นชายหาดได้ ถ้าใครไม่สะดวกที่จะเล่นน้ำในช่วงตัวนี้ก็สามารถที่จะสั่งกับข้าวฮะ เนี่ย ก็จะมีร้าน อาหารซีฟู้ดฮะอาหารทะเลนี่หลากหลายมาก ให้เราเนี่ยสามารถที่จะ สั่งอาหาร เครื่องดื่มต่างๆเนี่ย มานั่งทานมานั่งดื่ม แล้วก็ให้ลูกหลานครับ ที่เดินทางมาด้วยเนี่ยมาเล่นน้ำทะเลกัน โอ้นี่ฮะใสไหมฮะเนี่ยน้ำใสนะฮะโอ้เป็นแบบนี้เลยนะฮะ มาแล้ว คือเราถอดรองเท้าไว้ตรงโน้นเนาะ แล้วเราก็มาเดิน นี่ฮะ มาเดินฮะให้ คลื่นของทะเลนี่ซัดน้ำทะเลมาเอ้ย นี่ฮะ ก็เย็นสบายครับ ผ่อนคลาย หนึ่งปีเรามีโอกาสมาครั้งสองครั้งเนี่ยเราก็ใช้ชีวิต แบบนี้แหละครับ <laughs> ก็ได้ มาผ่อนคลาย ดู บรรยากาศของน้ำทะเล ถือว่าได้มาเรียนรู้ ได้มาแลกเปลี่ยน ได้มาชาร์จแบตเตอรี่ชีวิตครับ ถือว่ามีเวลาพักผ่อน ใช้เวลาพักผ่อนอยู่กับครอบครัวบ้าง หลังจากนั้นเนี่ยนะครับเมื่อพักผ่อนเต็มที่ก็กลับไปทำงานเต็มที่ ต่อสู้กับวิถีชีวิต ของเราอยู่บนโลกนี้ต่อไป นี่ฮะ นี่ก็เป็นบานาน่าโบ๊ทครับ มีเรือ ลากจูงฮะ แต่ว่า ตอนนี้ไม่เห็น คนขับเรือไปไหนนี่ไม่เห็นนะฮะ <laughs> ก็ หลายๆคนสะดวกครับ ชอบที่จะนั่งบานาน่าโบ๊ท ก็สามารถที่จะ นั่งได้ แต่ไม่แน่ใจครับว่าราคาประมาณเท่าไหร่ น่าจะอยู่ที่ประมาณร้อยกว่านะฮะ น่าจะอยู่ประมาณนี้นะครับ ซึ่งเขาคิดยังไงนี่ไม่ทราบได้ ใครที่เคยมานะครับ ก็ลองคอมเมนต์ดูครับว่า เขาคิดค่าบริการเท่าไหร่ เนี่ยฮะ เป็นแบบนี้เลยนะฮะ ก็ ข้างหน้าเนี่ยก็จะมีเด็กนั่งเล่นน้ำทะเลครับ มีผู้ปกครองยืนดูแบบ ใกล้ชิด ใครที่พาลูกพาหลานมาครับ มาเที่ยวก็ ดูแลลูกหลานตัวเองด้วยนะครับ เพราะว่าเราก็ไม่แน่ใจว่า ความปลอดภัยเนี่ย จะเป็นอย่างไร เพราะนั้นต้องดูแลอย่างใกล้ชิด มาเที่ยวไกลแล้ว มาถึงสถานที่ ที่ห่างไกลจากบ้านเรามา เกิดความไม่ปลอดภัยนี่ก็ ต้องเสียทรัพย์สินเสียชีวิตก็ลำบากขึ้นมานะฮะ เพราะนั้นก็ดูแล
หาหอยหน่อย
ครอบครัวว่าไงลูก
หาหอย
เอาดูซิมีไหมล่ะ เอาเดินดูครับ <laughs> โอ้น้ำใสมากเลยเนาะ
มีสบู่เยอะมาก เราจะมาหาตรงแถวๆนี้ที่มันมีน้ำเยอะๆ
นี่ มีฟองไหมฟองเป็นแบบนี้เลย
ถ้าฟองแสดงว่าน้ำสะอาด
ไม่แน่ใจนะฮะ
นายกจะหน้าแล้ว
โอ้ ครับ น้ำใส ครับ ก็ มี อาจจะมีหลายคนตั้งคำถามนะครับว่า แหลมแม่พิมพ์เนี่ยเป็นยังไงบ้างน่าเที่ยวไหม ก็โดยส่วนตัวเลยนะครับดูจากบริบท ภาพรวมแล้ว ก็อยากแนะนำให้มานะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกแหลมหนึ่ง ที่มีชายหาดค่อนข้างสะอาดสะอ้าน พอสมควรนะครับต้องบอกว่าพอสมควร เพราะว่าก็จะมี กระป๋องน้ำบ้างขวด กระทิงแดงบ้างครับเล็กๆน้อยๆครับ น่าจะพัดมาจากน้ำทะเลแล้วก็มา เกยแถวๆนี้นะฮะ ก็มีบ้างเล็กๆน้อยๆแต่โดยภาพรวมนี่ผมมองว่ากำลังสะอาดก็ถือว่าสะอาดสะอ้านนะฮะ เหมาะ สำหรับการมานั่งชิลๆรับประทานอาหาร เพราะว่าร้านอาหารก็เยอะครับแถวนี้ นี่ครับ มีร่ม มีการจัดโต๊ะ ที่นั่งสะดวกสบายครับก็ เราสามารถที่จะมาเช่า แล้วก็นั่งรับประทานอาหาร กับครอบครัวได้สบายๆแบบชิลๆฮะ แนะนำให้มานะครับ ก็ถือว่าเป็นสถานที่ที่ น่ามาเที่ยวครับถ้าเดินทางมาถึงระยองแล้วก็เป็นอีก แหลม หรือชายหาดอีกแหล่งอีกแห่งหนึ่งครับที่ ควรจะมานะครับมาเที่ยวได้ โอ้ดูด้านหน้านะครับเนี่ย มีการนั่งสปีดโบ๊ทด้วยนะฮะหรือ banana boat นะฮะ <laughs> โอ้ยแต่เราไม่มาเราไม่นั่งนะฮะกลัว <laughs> ให้เดินแบบนี้เลยฮะ โอ้เย็นสบายครับนี่เย็นสบายโอเคครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม ช่อง Our Endoo Family Channel ครับก็ เป็นช่องที่ มีหลากหลาย เนื้อหาสาระวาไรตี้ สลับปะปนกันครับก็ ถือว่าเป็นการรวบรวมวิดีโอกิจกรรม ครอบครัวของเราครับที่ได้เดินทางไปเที่ยวบ้างเดินทางไปศึกษาบ้างแล้วก็มี วิดีโอที่เกี่ยวข้องกับองค์ความรู้ต่างๆถ้ามีประโยชน์ หรือกิจกรรมที่หลากหลายเราก็จะเก็บบรรยากาศมาฝากทุกท่านครับฝากทุกท่านครับร่วมเดินทาง ไปกับช่องของเราครับฝากเป็น เพื่อนยามเดินทางครับ หรือว่า ช่วงเวลาว่างๆก็เปิดรับชมครับถือว่าได้มาแลกเปลี่ยน วิถีชีวิตของ ครอบครัวของเราครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง Our Endoo Family Channel เราไปเรื่อยๆนะครับสำหรับคลิปนี้แค่นี้สวัสดีครับ